สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับน้องเบลนะคะ ที่งานตรุษจีนเยาวราชนะคะ สองพันยี่สิบห้า วันนี้นะคะ Honda เอ็ม ซี กรุงเทพของเราค่ะพี่ได้มาเปิดบูธนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะน้องเบลจะพาไปชมภาพบรรยากาศแต่ละบูธก่อนเนาะว่า บรรยากาศมันเป็นยังไงประมาณไหนแล้วเราค่อยกลับมาชมที่บูธ Honda ของเรา ไปกันเลย ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ที่ ที่แบบว่าใครมาเป็นแลนด์มาร์คนะคะของงานนี้เลย ที่ใครมาก็ต้องถ่ายรูปนะคะ แทนแทนก็คือตรงนี้เลยนะคะ ก็คือตรงนี้เลยที่เป็นแลนด์มาร์คของงานนี้เลยนะคะ ว่าใครมางานนี้ต้องมาถ่ายที่นี่นะคะ ค่ะ และแลนด์มาร์คจุดต่อไปนะคะแลนด์มาร์คจุดต่อไป ตอนนี้ก็คือบรรยากาศคึกคืนมากนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ คนก็เริ่มเยอะแล้ว คน ขอโทษนะคะ คนเริ่มเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูไปดูแลนด์มาร์คโรงเตี๊ยม อันนี้เป็น ขอโทษนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรงเตี๊ยมนะคะ อ่า โรงเตี๊ยม
อาหารว่าง
อาหารว่าง ค่ะพี่ๆท่านไหนที่มานะคะ แนะนำให้มาถ่ายที่นี่ได้เลย ภาพบรรยากาศสวยมากเลย พี่ๆชาวต่างชาติเยอะมาก อะไร ไปเวทีกลางกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นสถานที่ถ่ายรูปเหมือนกันนะคะ ที่ใครมาก็ต้องถ่ายเนาะ สวยมาก อันนี้ด้วยนะคะ แฮ่ไม่ใช่แล้วพี่โอม เดี๋ยวเราพาไปชมเวทีกลางกัน ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศเวทีกลางนะคะ และที่สำคัญนะคะ Honda เอ็ม ซี กรุงเทพของเราได้ร่วมเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะคะ ด้วยการอามอบรถจักรยานยนต์จำนวน สอง คันนะคะ รุ่น Scoopy All New ให้เป็นรางวัลค่ะ
ผู้บริหารบริษัท Honda เอ็ม ซี Racing จำกัดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดี ได้รับ มอเตอร์ไซค์ ได้แก่ คุณภัทรวดีทวี วัฒนากุลนะครับ คุณภัทรวดีทวีวัฒนากุลนะครับ ได้รับมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเราจะติดต่อไปนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้ทางคุณนิตินะครับอวยพรปีใหม่จีนของเราหน่อยนะครับ
ครับก่อนก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านสกพินิจกาญจนะชูสังนะครับแล้วก็สำนักงานเขตสัมพันธวงศ์นะครับที่ช่วยจัดงานตรุษจีนให้เราแบบนี้ทุกๆปีนะครับก็เป็นงานที่ให้ความสุขนะครับมอบความสุขให้กับพวกเราพี่น้องนะครับชาวเยาวราชนะครับก็ปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขสมหวังนะครับร่ำรวยเงินทอง นะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับโอเคครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณนะครับอันนี้คือ ถ้าทางจะกลับบ้านไปแล้วถ้าอยู่ก็จะให้ขึ้นมารับด้วยเลยนะครับแต่ตอนนี้ไม่อยู่เดี๋ยวเราติดต่อกลับไปแล้วเราส่งมอบทีตามวันเวลาที่กำหนดนะครับเอาขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
แจกโชคกันสำหรับงานเทศกาลตรุษจีนปีนี้นะครับ
ตอนนี้นะคะน้องเบลก็ได้มาอยู่หน้าบูธนะคะ อ่าบูธความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยจีนนะคะ
จะไม่เหมือนกัน ไปทำที่วัดโลกาก็ได้ วัดโลกาวัดกุศลแล้วก็วัดอุทัย
จุดเทียนแปดเล่ม
แล้วก็เป็นเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต
เสริมดวง เสริมดวง
ใช่ ค่ะขอบคุณนะคะ
ตะกี้จำได้ไหม
จำได้เขาบอกว่าจุดเทียนแปดเล่มเพราะว่าเกิด เกิดปีพระศุกร์ ตกปีพระศุกร์
สีชมพู
สีชมพูใช่ อะไรถึงซุ้มบูธต่อไปเนี่ย หิว
อันนี้อะไร
หิวเลย ขนมจีน
ขนมจีน
ขนมจีบ
จีบ
<laughs> ขนมจีบอ่านแล้ว ขนมจีบซาลาเปากุ้ยช่าย แล้วมีน้ำแตงโม มีไก่ด้วย ไก่หรือเป็ด ซุ้มต่อไปเป็น คลินิก คลินิกการแพทย์แผนจีน อันนี้ก็จะเป็นคลินิก อันนี้ก็จะเป็นบูธคลินิกทางการแพทย์ของจีนนะคะ ก็จะมีอ่า ใช่ของแบบว่า ยาจีนอะที่เขาใส่ขวดโหลไว้ วิเห็ด เห็ดหลินจือ
ยี่สิบ เหมือนกันค่ะสำหรับท่านใดที่มีแอปพลิเคชันนะคะ
แอร์เอเชีย หมูก็
ของทาง Air Asia Move ค่ะ
หายไปไหนมา
คนเยอะมากกว่าจะเบียดตัวออกมาได้ทำตัวเล็กๆเล็กๆอ่ะแบบเรื่อยๆ
เราไปตลาดดีกว่าทางนี้ทางนี้ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายซ้ายพี่
ฮะ โอเค
ไปตลาด
เดี๋ยวเราจะไปตลาดกันนะคะ มาถึงแล้ว ตลาดนี้ก็เพิ่งเปิดใหม่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน ค่ะ อันนี้ก็เราเข้ามาอยู่ภายในตลาดแล้วนะคะ ก็จะเป็นของกินเยอะแยะไปหมดเลย มีทั้งโอมากาเสะไม่ว่าจะเป็นแตงโมปั่นนะคะ มุมนั้นก็ปิ้งย่าง ตอนนี้คือน้องเบลหิวมากเลยค่ะ หิวจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละเมนูกัน เลือกไม่ถูกเลยว่าจะเริ่มจากเมนูไหนดี อันนี้คนเยอะมากเลย อันนี้คนเยอะมาก คนเยอะมากเลย อันนี้ อันนี้จะเป็นโรตี โรตีกล้วยหอม อันนี้ก็จะเป็นถังหูลู่ มีทั้งถังหูลู่ อันนี้อะไร วิโยม เป็นตัวเลย เป็นตัวเลยอ่ะ มาเป็นตัวเลย
ร้อนสองเฟียสเขียนอยู่ได้
มาเป็นตัว โอ้ อันนี้ก็จะเป็นหมาล่านะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้น ของกินเยอะแยะไปหมดเลย หากพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะมาเที่ยวชมงาน อ่างานตรุษจีนเยาวราชนะคะ แนะนำให้มาได้เลย ก็คือของกินเยอะมาก เยอะจริงๆ หากพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจจะมางานตรุษจีนเยาวราชนะคะ สองพันยี่สิบห้า แนะนำให้มาเลย เพราะว่าของกินเยอะมากแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมไปทักทายเราที่หน้าบูธด้วยนะคะ อ่า เราก็จะมาอยู่ที่นี่นะคะ ที่งานตรุษจีนเยาวราช สองพันยี่สิบห้า สองวันก็คือจะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า กับวันที่ สามสิบ ก็คือพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะ ค่ะ หากพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยากมาทักทายเราที่บูธก็สามารถมาทักทายเราได้เลย เพราะว่าบูธของเราจะตั้งอยู่หน้าธนาคารกรุงศรีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเดินดูต่อ
นั่นนะฮะมีได้ของกินแล้ว
ฮะ
ทำไมทำหน้ามันหิวเลย
หิว หิวจริงๆ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ หรือว่า Forza สามห้าศูนย์ นะคะพี่ พรบแล้วก็ประกันรถหายให้พี่อีก ออกรถที่ ฮอนด้า เอ็ม ซี กรุงเทพของเราไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการบริการหลังพี่พี่ชาวต่างชาติก็สามารถออกรถที่ ฮอนด้า เอ็ม ซี กรุงเทพได้นะคะ เพียงแค่ใช้เอกสารสามอย่างเท่านั้นค่ะพี่
ไหนไหนไหนน่ารักไหน
คนไปแล้ว
และภาพบรรยากาศภายในงานตรุษจีนเยาวราชนะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า ก็จะประมาณนี้เลย หากพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจเข้ามาร่วมงานก็สามารถเข้ามาร่วมได้เลยนะคะ งานจะจัดขึ้นแค่ สอง วันนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า กับวันที่ สามสิบ อ่ามกรานี้นะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็พบกับน้องเบลเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวน้องเบลพามาพบภาพบรรยากาศใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ